สวัสดีครับ ผมเดียจากช่อง DearLy Channel วันนี้เราจะมารีวิวตัว Saramonic Blink ห้าร้อย Pro รีวิวนี้เหมาะกับคนที่กำลังจะตัดสินใจเลือกซื้อเจ้า Saramonic Blink ห้าร้อย Pro และมือใหม่ที่เริ่มทำคอนเทนต์ รีวิวนี้จะไม่เน้นเทคนิค รีวิวนี้จะเน้นดูจบนะครับ กดสั่งแล้วก็รอรับของได้เลยครับ เจ้า Saramonic Blink ห้าร้อย Pro จะแบ่งเป็นรุ่นย่อยได้ทั้งหมด สาม รุ่นย่อยนะครับ แล้วก็มีทั้งหมด สอง สี สีขาวและสีดำนะครับ ใช้ได้ทั้งกล้องแล้วก็สมาร์ทโฟน ไม่ว่าจะเป็น iOS หรือว่าตัว Android เองก็ตามนะครับ รุ่นย่อยมีอะไรบ้าง จะมี Saramonic Blink ห้าร้อย Pro บี วัน มีตัวรับ หนึ่ง ตัว ตัวส่ง หนึ่ง ตัว รุ่นที่สอง Saramonic Blink ห้าร้อย Pro B ทู Lite Edition ตัวนี้ก็จะมีตัวรับ หนึ่ง ตัว ตัวส่ง สอง ตัว แต่ว่าตัวรับจะไม่มีหน้าจอ display นะครับ รุ่นที่ สาม จะเป็น Saramonic Blink ห้าร้อย Pro B ทู ตัว Full Edition ผมตั้งมาเองแหละ ก็จะเป็นตัวที่ผมซื้อมาตรงนี้ จะมีตัวรับ หนึ่ง ตัว ตัวส่ง สอง ตัว ซึ่งตัวรับเนี่ยจะมีหน้าจอ display ให้ดู Information ส่วนราคาเดี๋ยวไว้ตอนท้ายนะครับ หัวข้อที่สองนะครับ เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงการใช้งาน ผมเอาไปใช้งานจริงๆนะครับ เพราะว่าผมซื้อเอง เอามาใช้งานเองจริงๆ เขาไม่ได้ให้มารีวิวนะครับ เอาไปใช้งานที่ episode ที่แล้วไปดูย้อนหลังกันได้นะครับ สามสิบสาม ปี Safari World ถ้ายังไงฝากไปดูด้วยนะครับ ขอบคุณครับ น้อมๆเชียว ก็ใช้ตั้งแต่ต้นยันจบ ทีนี้ผมแบ่งหัวข้อเป็น สี่ หัวข้อนะครับ ที่จะมาย่อยสรุปให้กับคนที่กำลังจะตัดสินใจซื้อ แล้วก็เป็นมือใหม่ในการเริ่มทำวิดีโอคอนเทนต์นะครับ คือผมมือใหม่จริงๆเลย ผมรู้แค่นี้แหละ หัวข้อแรกเลย เรื่องเสียง เรื่องเสียงเนี่ยโอเคนะ ผมรับได้ ผม happy ผมคิดว่ามือใหม่นะ ผมคิดว่าโอเคเลย ผมไม่เคยใช้ของรุ่นอื่น แล้วก็ไม่เคยได้ยินของว่ารุ่นอื่นเป็นยังไง เปรียบเทียบกันสำหรับไมค์ wireless นะครับ แต่ว่ารุ่นนี้ผมโอเค ซื้อมาแล้วอ่ะ ก็ต้องโอเคสิ หัวข้อที่สองก็คือเรื่องของสัญญาณจากประสบการณ์ที่เอาไปใช้จริงๆ โอเคนะ โอเคเลย เอาไปใช้นอกสถานที่ที่ผู้คนเยอะๆ แต่ว่ามีอยู่สองจุดที่ผมเจอที่เอาไปใช้งานจริงๆที่ Safari World ตอนดูโชว์โลมาครับ หลังจากที่เริ่มกดอัดในการเข้าสถานที่แล้ว คนเยอะมาก แล้วก็พิธีกรก็ใช้ไมค์ wireless เหมือนนักร้องอะครับ ไมค์ใหญ่ๆ ก็เป็นไมค์ลอย ช่วงนั้นอะพอเดินเข้าไปอะสัญญาณตะกุกตะกักนะ เพราะว่าผมมอนิเตอร์เสียงโดยการใช้หูฟัง ก็ตะกุกตะกัก แต่โชคดีที่ว่า footage ตรงนั้นเนี่ยผมไม่ได้ใช้เสียงที่มาจากเจ้าตัวนี้ ลองลองย้อนดู ก็นั่นแหละตะกุกตะกัก คิดว่าสัญญาณน่าจะชนกัน เข้าเทคนิคนิดนึง ก็คือ เจ้าตัวนี้มันส่งสัญญาณที่ความถี่ สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ คิดว่าน่าจะไปชนกับไมค์ลอยของพิธีกรเขานั่นแหละ แล้วพอหลังจากนั้นพอดูโชว์จบผมก็ไปเหมือนกับสัมภาษณ์น้องๆผมว่าเฮ้ยดูมันเป็นยังไง จังหวะนั้นเนี่ยเสียงมันดังมาก จนผมมอนิเตอร์คิดว่า เอ๊ะทำไมเสียงของน้องผมอีกคนนึงอ่ะมันเบาจัง ไมค์มันไปตกอยู่ในเสื้อหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็ให้ขยับไมค์ลองไปดูได้นะครับ ลองให้ขยับไมค์เสียงมันเบามาก ตรงนี้แหละมันต้องใช้ footage ด้านเสียงละ เออ ค่อนข้างที่จะเสียงเบาเลยแหละ เสียงเบาเลยลองไปดูได้ ตอนแรกผมไม่คิดว่าที่ตัวไมค์เนาะ คิดว่าเป็นที่การวางตัวไมค์อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่า เพราะว่าใช้ตัวไมค์ลาวเลียเสียบไปที่ที่ปกเสื้อ ทีนี้ก็เดินไปที่จะล่องเรือ ก็ไปอยู่ตรงที่เคาน์เตอร์ขายตั๋ว ก็จะอธิบายว่าตั๋วราคาอะไรยังไง อันเนี้ยชัดเจนเลยว่าเสียงน้องผมเบามากๆ ผมก็ไม่รู้ว่าเกิดจากอะไร ผมก็เลยบอกไม่เป็นไร เพราะว่ากำลังจะเริ่มแล้ว พูดไปเลยพูด เพราะมีคนนึงพูดเสริม ก็เลยพอหลังจากนั้นเนี่ยพอกดหยุดอัดเนี่ยก็ไปปิด แล้วก็เปิดใหม่ พอปิดเปิดใหม่แล้วให้ลอง test ให้ลองเกา เออเสียงมาแฮะ แต่ก่อนที่จะปิดเปิดใหม่อ่ะ ผมให้น้องผมลองเกานะ ให้ลองเกาว่ามีเสียงคลื่นคลื่นไหม เออ มันไม่มีแฮะ สัญญาณมันมันน่าจะหลุดกันหรือว่ามันมันแพรกันไม่ติด ผมก็ผมก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะ เนี่ยสองจุดที่เจอที่เอาไปใช้จริงๆนะครับ เรื่องถัดมาเรื่องที่สามเรื่องแบตเตอรี่ อันนี้บอกเลยว่าอึดถึกโคตรๆจริงๆ อันนี้โอเคผ่านสามผ่านเลย ผ่านมากๆ อันนี้โอเคเลย ผมใช้งานตั้งแต่ สิบโมงเช้า เปิดไม่เคยปิดเลย จนถึง สี่โมงเย็นลดไปขีดเดียว อืม ลดไปขีดเดียวอ่ะ สุดยอด
ว้าว
ผ่านแบตเตอรี่เนี่ย เรื่องที่สี่ คุณภาพของวัสดุ ผมไม่เคยไปจับของรุ่นอื่นๆดูอะว่ามันเป็นยังไงนะ แต่ผมคิดว่ามันก็โอเคอยู่อะก็อยู่ที่การดูแลรักษาของแต่ละบุคคลด้วยแหละ อันนี้ตัวกล่อง ตัวที่เป็นตัวเหมือนกับตัว power bank นี่ ก็มีช่องเสียบ ยู เอส บี ซี อืม ก็โอเค สี่หัวข้อที่พูดไปนะครับ เรื่องของคุณภาพของเสียง เรื่องของตัวคุณภาพสัญญาณ เรื่องของแบตเตอรี่ เรื่องของคุณภาพของวัสดุ ก็โอเคเลย ผม happy ส่วนหัวข้อใหญ่หัวข้อที่สาม ว่า เอ๊ะ แล้วทำไมผมถึงตัดสินใจซื้อเจ้าตัว Saramonic Blink ห้าร้อย Pro บี ทู ชุดนี้ โจทย์แรกเลยคืออยากได้ไมค์ wireless ไว้ใช้ โจทย์สองคือมีพิธีกรสองคนเผื่อไว้ไปท่องเที่ยวต่างประเทศนะครับ แล้วหัวข้อที่สาม เรื่องของ budget คือซื้อแล้วต้องจบ อ่ะอึ้งเนี่ยผมก็อึ้งไปพักนึงแหละครับใช่อึ้งไปพักนึงซื้อแล้วต้องจบ ก็เลยมาจบที่รุ่นนี้ก็คือซื้อแล้วมันก็จบจริงๆนะครับ ส่วนเรื่องราคานั้นเนี่ยสามรุ่นนี้ก็คือ Saramonic Blink ห้าร้อย Pro บี วัน เนี่ย ตัวรับหนึ่งตัวส่งหนึ่งก็คือมีพิธีกรคนเดียวเนาะราคา หกพันเจ็ดร้อย บาท Saramonic Blink ห้าร้อย Pro บี ทู Lite Edition ตัว Receive หนึ่งตัวไม่มีหน้าจอ Display Information แล้วก็มีตัวส่งสองตัว ราคาอยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อย บาท ส่วน Saramonic Blink ห้าร้อย Pro Full Edition ราคาอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อย บาท ผมซื้อใน Shopee สั่งหนึ่งวัน แล้ววันรุ่งขึ้นเขาก็มาส่งเลย ก็โอเค แล้วก็ ชาร์จแบตแล้วก็เอาไปใช้งานที่ Safari World เลย ไม่รู้เลยว่ามันจะมีอะไรผิดพลาดหรือเปล่า แต่ก็มันก็ผ่านมาด้วยดีนะครับ เหมือนมาขายของให้เขาไงก็ไม่รู้ รีวิวนี้เน้นดูจบกดสั่งรอรับของนะครับ ถ้ายังไงฝากติดตามช่องของผมด้วยนะครับ DearLy Channel ก็จะมีรีวิวท่องเที่ยว แล้วก็อื่นๆอีกมากมายนะครับ ถ้ายังไงฝากกดติดตามด้วยนะครับ Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง ปิ้งปิ้ง ถ้ายังไงขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ